จากเหตุการณ์ความไม่สงบในหลายพื้นที่ของรัฐอิสราเอล ป้าได้ข้อมูลจากกรมการจัดหางาน ซึ่งมีข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศที่ประกาศช่องทางต่างๆ ให้พี่น้องสามารถติดต่อได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สถานเอกอัครราชทูตไทยฝ่ายแรงงาน ณ กรุงเทลอาวีฟ หมายเลข บวก เก้าเจ็ดสอง ห้าสี่ หกสามหก แปดหนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งเป็นหมายเลขที่ใช้ติดต่อเมื่อมีความต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน สอง กรมการกงสุล Call Center มี หกสิบ คู่สาย ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เป็นหมายเลขในประเทศไทย ศูนย์สอง ห้าเจ็ดสอง แปดสี่สี่สอง กดศูนย์นะคะ สาม กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศ ศูนย์หกสี่ ศูนย์หนึ่งเก้า แปดห้าสามศูนย์ ศูนย์หกสี่ ศูนย์หนึ่งเก้า แปดเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าเก้า หกหนึ่งหก สี่เจ็ดแปดหก ส่วนหมายเลขต่อไปนี้ ติดต่อได้เฉพาะในวันและเวลาราชการเท่านั้นค่ะ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด ถึง ห้าหนึ่ง และ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า หนึ่งศูนย์ห้าสาม ช่องทางการติดต่อแบบที่สี่ อีเมลค่ะ consular ศูนย์สอง at m f a dot go dot th สะกด C O N S U L A R ศูนย์สอง at m f a dot go dot th ค่ะ ถัดมาก็จะเป็น คิว อาร์ Code Line Chat ของกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อขอรับความช่วยเหลือกรณีคนไทยในอิสราเอลค่ะ ถัดไปเป็นข้อแนะนำต้องทำตัวยังไงบ้าง เมื่อมีเหตุจรวดโจมตีจากทางเหนือของอิสราเอล ข้อแรกให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันพิกัด H A O R E F ของกองทัพไว้ในมือถือของเรา เปิด Location ไว้แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ข้อ สอง เตรียมหาที่หลบภัยใกล้บ้าน ทดลองจับเวลาจากบ้านไปที่หลบภัยค่ะ ข้อ สาม เมื่อเสียงไซเรนดังขึ้น ให้รีบวิ่งไปที่หลบภัยทันที และรอจนเสียงไซเรนหยุดลงแล้ว สิบ นาที จึงค่อยออกจากที่หลบภัยค่ะ สี่ ถ้าเสียงไซเรนดังขณะที่อยู่นอกบ้าน ให้รีบไปยังบ้านใกล้เคียง ขอเข้าที่หลบภัย หรือหลบใกล้กำแพง หรือนอนราบบนพื้น ใช้มือป้องกันศีรษะไว้ ห้า หากอยู่ในอาคารให้ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะคะ หก หากอยู่ในรถให้หยุดรถออกจากรถทันที ไปยังที่หลบภัยที่ใกล้ที่สุด หรือหมอบราบกับพื้นหญ้าข้างทาง ห้ามนอนราบบนถนนเด็ดขาดค่ะ เจ็ด ถ้าเสียงไซเรนดังขณะอยู่บ้านให้เข้าห้องหลบภัยโดยด่วน หรือถ้าไม่มีให้ไปขอใช้ห้องหลบภัยของเพื่อนบ้าน หรือหลบหลังบันได ถ้าอยู่ชั้นสูงในอาคาร ให้ลงมาชั้นที่ต่ำกว่า ข้อสุดท้ายค่ะ ในห้องหลบภัยควรเตรียมน้ำ ยา ที่ชาร์จโทรศัพท์ ฟูก และสิ่งจำเป็นอื่นๆให้พร้อม เมื่อเสียงไซเรนดังขึ้น ให้รีบเข้าห้องหลบภัย โดยนำโทรศัพท์ติดตัวไปด้วย ปิดหน้าต่างเหล็กห้องหลบภัย และล็อกประตูให้เรียบร้อยนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระแก้วมรกต ได้โปรดคุ้มครองป้องกัน พี่น้องทุกท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเถิด